เดินวันละหมื่นเก้าที่ญี่ปุ่น งงใจคนแห่ไล่ป้อง ณวัฒน์ออกจากประเทศแค่เพราะลงภาพเที่ยวที่ญี่ปุ่น และติดแคปชั่นอยู่นี่ไม่ต้องขับรถเองเดินวันละไม่ต่ำกว่าหมื่นเก้า ช่วงปีใหม่แบบนี้หลายคนอาจจะออกต่างจังหวัด หรือไปแวะเที่ยวตามที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศกับครอบครัวเช่นเดียวกับป้อง ณวัฒน์ที่ได้ลงภาพไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น และนั่งรถไฟใต้ดินกับของโตเกียว พร้อมกับติดแคปชั่นว่า อยู่นี่รถก็ไม่ต้องขับนั่งแต่รถไฟเดินวันหนึ่งหนึ่งไม่ต่ำกว่าหมื่นเก้ามิน่าคนที่นี่เขาถึงอายุยืนกันดีจุงโนทิสวิริแว แค่นี้ก็กลายเป็นประเด็นทันทีเพราะถึงกับมีคนเข้ามาดราม่าหาว่าป้องเป็นคนชังชาติบ้างย้ายประเทศไปเลยจะได้อายุยืนยืนเป็นหมื่นปี แน่จริง ก็อยู่ไปเลยไม่ต้องกลับบางคนก็บอกว่าอยู่เมืองไทย ก็เดินเป็นหมื่นเก้าได้ไม่เห็นต้องแซะเลย ในขณะเดียวกันก็มีคนซัดกันเละเทะว่าป้องแค่โพสต์แคปชั่นเฉยๆไม่ได้พูดถึงประเทศไหนทำไมต้องดราม่าและป้องก็ไม่มีเจตนาแซะอะไรแค่ลงรูปเที่ยวและบอกว่าเดินวันละหมื่นเก้าก็กลายเป็นประเด็นทำเรื่องที่ไม่มีอะไรให้กลายเป็นมีอะไรไปซะงั้น